ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูของแต่งเพิ่มเติมให้กับเจ้า Exciter ของเรานะฮะ Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวดูพักเท้านะฮะที่ที่ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเอาไปวิ่งที่สนาม Thailand Circuit นะฮะ แล้วมันโค้งยังไงมันก็ติดนะครับ ก็แล้วมันอันตรายถ้าเป็นฝั่งนู้นเนี่ยมันจะติดเบรกนะครับ ก็ มันคือมันจะโดนคันเบรกนะฮะ มันจะทำให้คว่ำได้นะครับ ล้อหลังจะเสีย ก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ชุด เกียร์โยงนะครับ เพราะว่าจริงๆไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ มันขี่ไม่ค่อยสบายนะฮะสำหรับการขี่ถนน แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ยอมได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็สวยด้วยนะครับ เป็นของ RCB นะฮะ อันนี้เป็นตรงรุ่นของ yสิบหกzr หรือว่า วาย สิบห้า ก็คือเป็น Exciter ตัวก่อนหน้านี้เป็น Gen สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สาม ก็ใส่ด้วยกันได้ เปิดมาก็จะมีสติกเกอร์ของ RCB นะฮะ นี่ แล้วก็มีคู่มือของเขาให้ นี่นะครับ เป็นคู่มือการประกอบนะฮะ ถ้าไม่มีคู่มือนี้น่าจะแย่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอะไหล่เยอะนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้แกะออกมาดูก่อนที่จะถ่ายคลิปแล้วนะฮะ ก็นี่คร่าวๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Single Footrest ก็คือมีแค่พักเท้าแค่คนขี่อย่างเดียวนะครับ คนซ้อนไม่ไม่ไม่มีนะฮะ คนซ้อนใช้ของเดิมหรือว่าจะถอดออกสำหรับรถแข่ง อันนี้เป็นแบบรุ่นที่สำหรับรองรับการแข่งขันได้เลยนะครับของ RCB เป็นรุ่น เอส ทู นะฮะ มีรุ่น เอส สาม ด้วยที่มันจะเป็นแบบมีพักเท้าคนซ้อนจะเป็นชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาชุดนั้นนะฮะ นี่ ก็ขาก็นี่มีลูกปืนเป็นแบบว่ามีเป็นซีลสองด้านนะฮะ เป็นมีแผ่นปิดสองด้านนะครับ ลูกปืนก็โอเค ไม่มียี่ห้อลูกปืนนะครับ ผมหาไม่เจอ นี่ ตัวน้ำหนักก็เบาดีนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันอีกทีเขามีชุด อ่าอันนี้เป็นปลายเกียร์ เป็นปลายคันเกียร์ ปลายคันเบรกมาให้นะฮะ แล้วก็แกนเปลี่ยน แกน swing arm หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้อง เดี๋ยวลื้อกันดูกันอีกทีนะฮะ แล้วก็ชุดอะไรมากมายนะครับนี่ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีคู่มือมาเปิดมาก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ ว่าจะประกอบถูกได้ยังไงนะครับ นี่โอ้น็อตอะไรบานเพียบนะฮะ แล้วก็ บูทต่างๆนานานะครับ <laughs> โอ้โหเพียบไปหมดนะฮะ โอ้ แต่ว่าน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เขาทำงานสีมาก็ดูโอเคนะฮะ ใช้ได้นะครับ เนี่ยบูทเพียบเลยนะฮะ จะประกอบกันถูกไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับ น่าจะใช้เวลาในการประกอบอยู่นานพอสมควรนะฮะ ใส่กลับคืนเข้าไปก่อน นี่ อันนี้เป็นตัวขาฝั่งไอ้คัน เบรกนะครับ กดปั๊มกระทุ้งนะฮะ ก็ ก็งานเขาก็ดูโอเคนะครับ มี เนี่ยแหวนรองเป็น แบบเข้ารูปมาให้นะฮะ ด้านในนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ยึดกับตัวรถนะฮะ ก็ดูเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ แต่ว่าเขาก็เก็บงานมาก็มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะฮะ การขนส่งเขาก็แพ็คมา มันอาจจะกระแทกกันบ้างอะไรก็นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวพักเท้าก็น้ำหนักก็ดีนะฮะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้จริงๆมันน่าจะเป็นแบบว่าซูเปอร์รีหรืออะไรที่เวลาล้มแล้วมันลื่นไปเลยนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นน็อต เอ็ม แปด นะฮะ ก็ ก็ดูแข็งแรงดีแล้วก็น้ำหนักก็ไม่สูงนะครับ ตัวนี้เป็น อะไรล่ะ น่าจะเป็นบูทรอง อ๋อเนี่ยบูทอันนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นขาเกียร์นะฮะ อันนี้ก็คือตรงรุ่น exciter เลยนะครับ ก็มีมาให้เลือกอยู่หลายแบบหลายขนาด นะฮะ แล้ว exciter เนี่ยมันออกแบบมาเหมือนแบบช่วงพวกชุดเกียร์ ผมว่ามันเหมือนแบบพวกรถ อาร์ วัน อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งเป็นรถสปอร์ต สามารถใส่ shifter ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าลองจากการที่เปลี่ยนเกียร์ไม่กำคลัตช์มันก็พอเปลี่ยนได้อยู่นะฮะ แล้วก็มี slipper clutch ด้วยนะฮะ ผมก็เลยลงทุนสั่งตัวนี้มานะครับ เป็น aracer Quick Shift นะฮะ QS Sport V ทู นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Standalone นะฮะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสำหรับการแข่งขันก็คือต้องใช้กับกล่อง aracer เท่านั้นนะฮะ ตัวนี้ก็สำหรับเป็นคอยที่เป็นคอยจุดระเบิดแบบแยกนะครับ รถหัวฉีดนะฮะ รถคาบูก็ได้นะครับ อืม ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถสั่งในแอปได้นะฮะ เออ สั่งเปิดปิดในแอปได้ แล้วก็ เป็นงานไต้หวันนะครับ ตัวนี้นี่มาดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Control Module ของเขานะฮะ เราสามารถ เอ่อ setting จากในแอปนะครับ อันนี้ก็เป็นรับประกันจาก High Speed นะฮะ รับประกันอยู่ที่ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีไม่แน่ใจนะครับ นี่ดูตัวงาน นะฮะ เดี๋ยวเราดูในกล่องกลาง Warranty Card นะครับ นี่ Official Dealer High Speed Thailand นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะฮะ นี่ แล้วก็มี แขนต่อเกียร์ แล้วก็ลูกลูกปืนตาเหลือกนะครับ มาให้นะฮะสำหรับใส่เกียร์โยงนะครับ แล้วก็เราก็ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับต่อกับชุดเกียร์โยงแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ฝั่งที่เตะเกียร์นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวเอ่อ Quick Shifter กันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปเป็นอันเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้ผมไปโหลด manual ของเขามานะฮะ เออคือ shifter ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีข้อดีหลักๆอยู่ คือสามารถใช้แอปในการ สามารถใช้แอปในการ setting นะครับ ได้นะฮะ แล้วก็ เซนเซอร์เนี่ยมันเป็นแบบ two way push and pull นะฮะ ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะใส่เกียร์กลับ คือเวลาเรางัดเกียร์ขึ้นเนี่ย เราจะเอาเปลี่ยนมันตบลงก็ได้ ตบลงเพื่อเปลี่ยนเกียร์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เออจะสามารถเซตจากในแอปเขาได้นะฮะ แล้วก็ใช้กับรถ หนึ่ง สอง แล้วก็ สี่ สูบได้นะครับ หนึ่งถึงสี่ สูบประมาณ ตัวเซนเซอร์ของเขาเนี่ยเป็นเกรด MotoGP นะครับ เป็น Piezo Sensor นะฮะสำหรับที่ใช้ในรถแข่งนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ มีสายตรงรุ่นสำหรับพวก Ninja สี่ร้อย อาร์ สาม อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาใส่กับ Exciter แล้วก็ ก็เลยสั่งเป็นแบบที่เป็นคอยแยกมานะครับ ผมจะเอาไปลองใส่กับ Monkey ตัว ห้า เกียร์ด้วยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ในกล่องก็จะมีตัวอันนี้มาให้ อันนี้สำหรับสูบเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบสูบคู่นะฮะ ก็จะเป็น แบบมีสายคอยเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ รุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ Ninja สี่ร้อย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ตรงนี้ก็อย่าไปเอออย่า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 คลายสกรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันต้องต้องขันแน่นนะฮะ อย่าไปขันที่ อย่าไปปรับความยาวของ ไอตัวหลอดนี่ตรงนี้นะครับอ่านะฮะให้ปรับที่ตรงปลายอีกด้านหนึ่งแทนนะครับประมาณนี้นะฮะก็อันนี้ก็คือต่อค่อมคอยนะครับของเก่านะฮะก็เอาไอสายคอยที่ เข้าคอยของเก่าสองเส้นนี้ออกนะครับ แล้วก็มาต่อบายพาสเข้ากับตัวนี้แทนนะฮะสองอันก็มันก็ไม่ยากนะฮะก็มันมันก็มีแค่บวกกับสายสัญญาณจุดระเบิดนะครับ ก็ดูสีเอานะฮะใครทำตามก็ถ้าโหลดคู่มือมามันก็ไม่ยากนะครับลองดูอย่างเงี้ยอาจจะงงนะฮะแต่ว่าพอทำจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากสายมันก็มีอยู่แค่ สองสาม เส้นนี้เองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ต้องลงกาวนะครับลงกาวนะฮะ กาวของ Quick Shifter นะครับก็คือเป็นชุดสายไฟดินนั่นเองนะฮะสายไฟลบนี่ของ Quick Shifter ก็ลงกาวอยู่ใกล้ๆคอยนี้นะครับแล้วก็จะสั่งตัดที่คอยเวลาเซ็นเซอร์มันทำงานเนี่ยมันจะตัดคอยจุดระเบิดเพื่อไม่ให้จุดระเบิดเครื่องยนต์ก็เหมือนเรายกคันเร่งนิดๆนะครับพอยกคันเร่งนิดๆเนี่ยเราจะสามารถยัดเกียร์เข้าไปได้นั่นเองประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็คือเป็นสายบายพาสของเขานะครับ แล้วก็เขาจะมีชุดบายพาสสำหรับการที่ว่าไม่ต้องใช้ shifter นะฮะต่อเผื่อการ shifter มีปัญหาอะไรก็มีปลั๊กตัวนี้มาให้ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปดูติดตั้งกันดูแล้วเดี๋ยวผมจะ test ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า aracer ตัวนี้นะฮะจริงๆก็มีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะฮะที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยแต่ผมยังไม่เคยจับงานจริงนะครับก็มีของ Yuma Racing นะฮะแล้วก็ของ อี ซี ยู Shop แต่ว่าของ อี ซี ยู Shop ผมดูว่าเซ็นเซอร์มันจะยาวกว่านี้ของ Yuma ก็จะเซ็นเซอร์ยาวกว่านี้นะครับอาจจะเป็นเซ็นเซอร์แบบรุ่นเก่าหรือว่าคนละตัวนะฮะซึ่งผมเห็นรถ Monkey เนี่ยแกนเกียร์มันมีอยู่ สั้นๆแค่นี้เองนะฮะ จะไปใส่ Monkey ก็ต้องใช้แบบสั้นๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ shifter ตัวนี้ก้านแกนตัวนี้ที่เขาให้มามันยาวไปนะครับผมก็ไปหาตัวอื่นมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เกียร์โยงก็โอเค ติดตั้งตรงรุ่นนะฮะก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันจะชิ้นส่วนอะไหล่เยอะนิดนึงนะฮะแล้วเราก็เก็บสายไฟเดินมาตรงนี้ในส่วนของกล่อง control ของตัว Quick Shifter ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ติดไว้กับที่เฟรมรถให้มันไม่เขย่าให้มันไม่สะเทือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ติดไว้แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บสายไฟอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไปลองใช้กันดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ครับแล้วก็มาดูการติดตั้งนะครับ ทั้งฝั่งนี้นะครับ ทั้งฝั่งที่เป็นคอยนะฮะก็ตัวสายสีแดงนี่นะครับ ก็จะเป็นสายสายไฟบวกไฟเลี้ยงคอยนะครับ ไฟเลี้ยงคอยก็ต่อเข้ากับเส้นสีแดงนะฮะ ก็เราก็ต้องวัดดูนะฮะว่ารถเราเนี่ยไฟเลี้ยงคอยเป็นเส้นไหนนะครับ อันนี้ผมวัดแล้วก็คือเข้าเส้นนี้นะฮะแล้วต่อไปอีกเส้นหนึ่งก็เสียบเข้าไอแทนที่ไฟเลี้ยงคอยที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะมันจะมี อันนี้มันจะเป็นเส้นขาวก็คือใช้กับอีกสูบหนึ่งนะฮะซึ่งเรามีแค่สูบเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เข้ากับสัญญาณไฟจุดระเบิดนะฮะของเดิมรถนะครับ แล้วก็เสียบเส้นสีเหลืองเข้าไปนี่ เสียบไปนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะก็เข้ากับคอยจุดระเบิดอันเก่านะครับ ต่อเหมือนต่อค่อมไปนะฮะเหมือนต่อค่อมนี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จก็มีเส้นสีดำเนี่ยลงกาวที่ตัวคอยด้วยนะฮะนี่ ลงกาวที่ตัวถังหรือตัวคอยนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไปต่อกับกล่อง control ของ shifter นะครับ นี่เป็นปลั๊กปลั๊กไอ้นี่ปลั๊กบายพาสนะฮะโอเค ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอเปิดมาก็ที่ผมจะลอง Connect ดูนะครับ นี่แอปสวยทีเดียวนะฮะ Disconnect อยู่ เราลอง Connect ครั้งแรกซิว่าเป็นยังไง Device Connect ติดแล้วก็กดไปทางไหนก็ได้นะครับ ให้มัน สาม วินะฮะ After entering a pair mode ไอ้ถ้ามันเข้าเข้า pairing mode แล้วมันจะกดเอกระพริบสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองกดดู ดึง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 โอเค connect แล้วนะฮะ หรือเปล่า อ๋อ ยัง กด connect ก่อน จับคู่ นี่นะครับก็ connect แล้วนะฮะ เวลาที่เราเตะเกียร์นะครับ หน้าจอมันจะขึ้นสีแดงนะฮะเอออันนี้ก็วัดรอบก็ขึ้น วัดรอบก็ขึ้นตามรอบเครื่องนะครับ ลองเตะเกียร์นะฮะ นี่ตอนที่เราเตะมันจะมีสีแดงนะครับ นี่ นะฮะเดี๋ยวไปลองใช้กันดู ครับหลังจากที่ไปลองใช้ดูแล้วนะฮะก็โอเคนะครับเออเซนเซอร์เนี่ยตัดตัดแม่นยำดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้ตั้งแต่เกียร์หนึ่งที่ลากจากหนึ่งไปสองเนี่ยมันก็จะแบบกระตุกนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยแรงบิดของเครื่องมันยังสูงอยู่นะฮะด้วยความที่สเตอร์นี้ยังใหญ่อยู่ด้วยนะครับสเตอร์หลังนะฮะก็เออถ้าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยผม safe safe ผมว่าเกียร์หนึ่งไปสองเนี่ยกำคลัตช์ไปก่อนนะครับแล้วสอง สาม สี่เนี่ยเตะได้เลยนะฮะก็ คือเนียนเร็วดีนะครับเร็วมากนะฮะแต่ว่า ยังยังเตะลงไม่ได้นะฮะคือ downshift ไม่ได้เอาเกียร์ลงนะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์ขึ้นได้อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดู หน้าจอแอปนะครับก็ผมลองเล่นไปคร่าวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นี่นะครับเมื่อเราเอ่อต่อ connect แล้วนะฮะเมื่อจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับว่า connect แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ คิว เอส เอ ดี นะฮะ ก็คือเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแรงกดนะครับเหมือนแรงกดของเขานะฮะ เนี่ย ยกขึ้นตามที่เรากดนะฮะแล้วคือไอตอนที่เซ็นเซอร์มันทำงานที่มันตัดไฟเนี่ยมันก็คือช่วงที่ ช่วงที่ไฟสีแดงนี่ติดนะครับ นี่นะฮะเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าจะให้เขาเอ่อติด มาเอ่อตัดตัดตัดเวลาเนี่ยเยอะแค่ไหนนะฮะโดยที่มาตั้งในหน้านี้นะครับเป็น อันนี้เป็นรอบนะฮะ อาร์ พี เอ็ม นะฮะว่าจะให้เออรอบที่เท่าไหร่ตัดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น millisec นะฮะเราสามารถตั้งแบบนี้นะครับกดบวกไปนะฮะคือเราต้อง connect ก่อนนะครับไม่ว่าทำอะไรมันต้องขึ้น connect นะฮะแล้วเราก็อ่าสมมุติว่าที่ สี่พัน รอบเนี่ยเราจะตั้งตัดที่ หนึ่งร้อย millisecond นะฮะ นี่แล้วก็กดอัปโหลดไปนะครับทีนี้เนี่ยก็จะเข้าไปแล้วนะฮะ กดดูนี่นะครับเมื่อกี้เราปรับไปที่ สี่พัน กับ หนึ่งร้อย อ่านี่นะฮะหนึ่งร้อย millisec ก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิวินาทีนะฮะประมาณนั้นรอบที่เท่าไหร่ก็บวกเข้าไป นี่ นะฮะ มันตั้งได้มากสุดเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยลองเดี๋ยว อ่าไม่เป็นไรไปลองเล่นกันดูนะครับ คิว เอส Wizard อันนี้ก็ไม่มีอะไรถ้าเราไปเซตครั้งแรกแล้วเนี่ยก็คือถ้าเรา ครั้งแรกที่เรา setting นะฮะถ้าเราใช้แบบเกียร์เปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้นเนี่ยเราก็ต้องกดขึ้นค้างไว้สามวิอย่างนี้นะครับอ่า ตัวนี้ก็คือมันจะมีเนี่ยแล้วถ้าเราจะมาปรับนะฮะ ปรับว่าเป็นเกียร์กดเกียร์ดึงหรือเกียร์ดันให้มาปรับตรงนี้นะฮะ คิว เอส Switch on นะครับ โอเค ด้านนี้เนี่ยก็คือ เนี่ย ตรงข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับแรงดันที่เรากดไปนะฮะว่าตอนตอนช่วงไหนเนี่ยที่จะเซ็นเซอร์จะเริ่มทำงานนะครับ นี่นะฮะโดยมันสัมพันธ์กับตัว คิว เอส เอ ดี ข้างบนนี้นะฮะว่าถ้าเราเตะแรงถึงระดับนี้เนี่ย แล้วให้เขาตัดประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถมาตั้งได้ที่ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะฮะว่าเออจะใช้แรงตัดที่เท่าไหร่นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะประมาณนี้ อ่าตรงนี้นะครับ นี่นะฮะซึ่งซึ่งเรามาดูหน้าที่ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่นะครับ ในการตัดนะฮะตรงนี้นะครับ ในเมนูแรกนี้นะครับ ก็คือ เนี่ย พอขึ้นมาห้าร้อยกว่านะฮะก็จะตัดเนี่ยนะครับคำว่าคอมกระพริบขึ้นมาประมาณนี้นะฮะก็คือ แรงในการตัดของเขาเราสามารถเนี่ยดูจากตรงขีเขียวนะครับ เตะถึงขนาดนี้ให้ตัดนะครับ ก็คือถือว่าละเอียดนะฮะ ละเอียดทีเดียวเลยนะครับ ก็ผมลองใช้งานดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็ใช้งานได้ราบรื่นดีนะฮะก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมสั่งมาจากทาง Shopee นะครับ หรือว่า แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ